Don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop, don't stop.
ดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTW Clip นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว ก็ วันนี้คอนเทนต์วันนี้ก็มาพามาทำสีแคร้งนะเพื่อนๆ ก็ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นขี้เกลือ ถอดออกมาแล้วจากในรถนะ มันจะเป็นขี้เกลือเต็มเลย นะครับ แล้วก็เอามาขัดแต่ว่านี้ก็ขัดได้แหละมันได้แค่นี้นะครับ
Okay.
ขัดแล้วมันได้แค่นี้ ขอให้มันพอเนียนๆพอเสมอหน้า แบบว่าไม่เสมอหน้าเนี่ยคืออะไรวะประมาณว่าให้มันเรียบเรียบนิดนึงอ่ะไม่ให้มันมีขี้เกลือนะครับ เพราะว่าถ้าเราพ่นแบบมีขี้เกลือแล้วสีมันจะลอก มันจะร่อนได้นะครับเพื่อนๆนั่นแหละแล้วก็ขัดออกแล้วเรียบร้อย
Okay.
ก็จะได้ประมาณนี้เพื่อนเนี่ยสีเดิมของแคร้งมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็ผมจะทำตรงนี้เป็นสีแดงนะ
Okay.
เนี่ยตรงเส้นพวกเนี้ยมันจะทำเป็นสีแดง ผมก็จะพ่นสีรองพื้นไปใช่ไหมสีมันจะเป็นสีเทาหรอกสีเทารองพื้น ผมจะทำเป็นสีดำนะแคร้งดำดำเงา เพราะผมสั่งสี 2K ไปแล้วนะครับ ก็จะทำตัวนี้เป็นสีแดงก็จะทำผมจะทำยังไงนะนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายนะ ผมก็จะพ่นสีรองพื้นไปก่อนใช่ไหมรองพื้นหมดเลย แล้วก็ มาพ่นสีแดงเลยพ่นสีแดงก่อนเลยนะเฉพาะตรงนี้นะครับพ่นตรงนี้ก่อนพ่นเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาเทปมาปิดไว้นะครับเอาเทปปิดตรงนี้ไว้ให้ทั้งหมดเลยที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ พอปิดเสร็จแล้วก็พ่นสีรองพื้นอีกทีนึงทับให้สีแดงหายไปนะครับ
Okay.
พ่นบางๆนะครับ ไม่ต้องพ่นเยอะนะครับพ่นบางๆสำหรับนี่อธิบายของผมเองนะคนอื่นทำไงผมไม่รู้นะครับ ผมก็ทำแบบนี้นะ แล้วก็พ่นสีดำทับเลย สีดำ
Okay.
ทับ พอสีดำทับเสร็จนะครับ ก็ มาลอกเทปตรงนี้ออก ลอกออกเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเคลือบ 2K เคลือบไปให้หมดเลยนะครับเคลือบไปหมดเลย เคลือบรวมทั้งหมดเลยนะครับ
Okay.
แล้วเดี๋ยวผมจะ พ่นสีรองพื้นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับแล้วจะตัดอย่างเดียวนะงั้นก็ตัดไปตอนพ่นเสร็จเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆก็ นี่พ่นสีแดงเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เฉพาะตรงนี้นะ สีแดงตรงนี้ยังไม่คือมันยังไม่เสร็จนะครับ มันเป็นอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งตกใจกันไป ครับ แล้วก็เอาเทปนะครับ มาแปะ นะครับ มาแปะไว้ ตรงเส้นที่เราต้องการ นะครับเนี่ยแปะไว้นะครับแล้วก็พ่นสีรองพื้นไปอีก ทับอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะขอตัดไปตอนติดเทปเสร็จแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็ จะได้ดูเป็น <laughs> สัตว์ คลิปนี้ถ่ายประมาณได้3 วันได้นะครับเนี่ยทำแข้งแหละเพราะสีเนี่ยมาไม่ตรงกันสักวัน โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกัน ครับก็เพื่อนๆก็ก่อนหน้านี้ที่บอกไปว่าจะทำตรงนี้สีแดงใช่ไหมตรงเป็นเส้นๆอ่ะผมเปลี่ยนแล้วครับผมไม่น่าจะทำแล้ว ผมก็เลยไปพ่นรองพื้นทับอีกนะครับทับบางๆนะครับไม่ต้องทับหนา แล้วสีมันก่อนมันลอกนะครับ เดี๋ยวมันจะย่นเอาง่ายๆ เนี่ยผมก็จะใช้เป็นสีเทาเนี่ยเทาแลมโบอ่ะ
Okay.
สีแข็งผมเป็นสีเทานะครับ ก็จะมาพ่นแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว งั้นตัดไปตอนพ่นเสร็จเลยแล้วกันนะครับก็ความรวดเร็วนะครับ โอเคครับ ครับเพื่อนๆก็พ่นรอบแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเราจะพ่นทั้งหมด2รอบนะครับรอบแรกก็จะไปโปรยลงแบบนี้ก่อนนะครับ มันก็จะมีหนาบางจุดบ้างนะครับเพื่อนๆ
Nope.
ก็พยายามอย่า เอาสีเข้าไปเจาะใกล้เกินนะครับเดี๋ยว มันจะย่นนะเพื่อนๆ
Okay.
แล้วก็รอให้มันแห้งครับรอมันเซตตัวมันแห้งดีๆก่อนแล้วก็ไปพ่นรอบ2ต่อนะครับ ถ้าเรารีบพ่นทับเกินไปอ่ะ มัน สีมันจะย่นนะครับเพื่อนๆมันจะย่นแบบว่าน่าเกลียดเลยอ่ะคืองานเราเสียเลยผมบอกแค่นี้ว่างานเสียเลยนะครับ ครับก็เดี๋ยว ตัดไปตอนพ่นรอบ2เสร็จเลยแล้วกันนะครับมาดูว่าจะเงาดีไหมเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อน
A few moments later.
ๆครับเพื่อนๆก็พ่นรอบ2เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เคลือบแล้วเนี่ย เอา 42K เคลือบไปแล้วรอบนึงนะครับก็เหลืออีกรอบนึง
Okay.
นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาสติกเกอร์มาติดตัวนี้นะครับเป็นตัว C Bambo อ่ะตัว Bambo นะครับโลโก้ Bambo นะครับ สีขาวนะครับซื้อสีขาวมา ก็ประมาณนั้นครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็มันมีเม็ดฝุ่นหน่อยนะไม่หน่อยก็เยอะอยู่นะครับ เม็ดฝุ่นเยอะอยู่มัน พอดีว่าที่พ่นอ่ะมันดูดิใยแมงมุมเต็มเลย เศร้ามากเลยเดี๋ยวต้องไปเขี่ยออกขัดออกเอานะครับ แย่เลย ครับผมเดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็พักไปก่อนนะครับเพื่อนๆรอมันแห้งรออะไรเสร็จๆเราผมจะพาไปเจียตัวนี้นะครับให้มันเป็น ตัวนี้ให้มันเป็นลายขาวๆนะครับ ก็ขอตัดไปตอนนั้นเลยนะครับผม ร้อน
A few moments later.
นะครับเพื่อนๆก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หน้าตาจะประมาณนี้นี่ไงโลโก้นี่ที่ผม ก็วิธีติดผมก็ติดไปเลยใช่นะผมก็ติดไปเลยนะติดแล้วก็ พ่นสีเคลือบทับไปอีกทีเพราะว่า มัน save ช่วยได้นะครับ ไม่ให้มันลอกมันร่อนออกนะครับ
Okay.
นี่ก็ช่วงนี้ก็รอให้มันแห้งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับงาน เพื่อนๆว่าไงบ้างครับ ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมพาไป ทำลายมันนะครับไปแต่งลายมัน
Okay.
นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆถ้าสวยนะฝากกดไลค์เลยนะครับ ขอบคุณครับ